HOLLYWOODGAME NIGHTTHAILAND อาทิตย์นี้ กลายเป็นปาร์ตี้เผยธาตุแท้ของเหล่าแรปเปอร์สุดคูล
คือด้วยความที่มาบ่อยแล้วมันท่ามันหมด ก็เลยให้ติช่าสอน
เออ
ก็ไม่รู้จะเอาท่าไหน
เออ
ติช่าเลยให้ท่านี้มา
อ่ะพิซซ่าท่านี้
มาดนตรีมา
ไอ้กวินมึงมองกูบ้าง ไอ้นี่เห็น
ลืมใส่แว่นอีก ความจังไรออกมายังไม่ได้ใส่แว่นเลย
และในวันนี้ดีเจนุ้ยขอเปลี่ยนอาชีพมาเป็นนักโภชนาการ
คุณรู้หรือเปล่าว่าคนที่มีความรู้เรื่องอสุจิคือคุณนุ้ย
ฮะ
คุณนุ้ยบอกไปครับว่าอสุจิมีประโยชน์อย่างไรครับ คุณนุ้ย อันนี้วิทยาศาสตร์จริงๆ
ถ้ากินเข้าไปแล้วจะมีความสุขฮะ พี่ถึงว่าติช่าอารมณ์ดีตลอดเลยอะ
อาทิตย์ที่ 2 เมษายนนี้ทางช่อง MONO29